สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ และวันนี้เราก็ อยู่กับเกม Toca Kitchen อีกเช่นเคย ชอบเกม Toca Kitchen นะทุกคน อ้าว เฮ้ย มันทำไม พี่ปื้มชอบเล่น Toca Kitchen แสดงว่าพี่ปื้มเป็นคนชอบทำอาหารนั่นเอง ออกไปไกลๆ โอเค เราเอาไส้กรอกไปทอด สิ่งที่ต้องทอดก็จะมีพวกนี้เลย นี่คือไส้กรอกอะไรไม่รู้ แต่เอาไปทอดก่อน อ้าว ให้ทอดได้หนึ่งอย่างทุกคน ขี้งกอ่ะ เอ้ย ไม่ ไม่นี่หว่า ไม่ได้ขี้งก เป่าเลยครับ นี่ ปรับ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  อืม ถ้าเกิดเราเอาไส้กรอกไปเข้าไมโครเวฟล่ะ ผลปรากฏว่า ตริง โอเค นี่ปกติเป็นงี้ แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลง ชอบเสียงเพลงมาก เออพอได้ละ ลองกินสิครับ เป่าอีกก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ควันมันยังไม่หายเลย เป็นไงครับ จะกินอีกหรอครับ คุณลองกินน้ำไก่ไหมครับ เดี๋ยวนะ โอ้ มันใสมากๆเลยทุกคน ถึงใส่ใส่น้ำเยอะเกินไป น้ำไก่ทอด อืม กินปลาดิบไปก่อน จงกิน อ่ะ รถไฟอันนี้ ปราบกลายเป็นสีน้ำตาล อืม อ๋อ นี่ไงมีขนมปัง เพราะว่าผมจะทำไก่ทอดที่ใส่เกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปัง อ่า เกล็ดขนมปังเราต้องเอาไปหั่น หั่น โอ้ เกือบเอาไปทำน้ำละ ฉับ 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 เอ้ย ฉับ ฉับ โอเคแล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปทอดพร้อมกับ นี่ด้วย เออ เฮ้ยเสื่อมสมหลัก เลย โอเค ไหน โอเคครับคุณลองเล่นจิ๊กซอว์ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยจิ๊กซอว์มันต่อเป็นชิ้นนะครับ อันนี้ต้องปักอันนี้ต้องอยู่ฝั่งนี้เพราะว่ามัน เพราะมันหันหน้าไปทางนี้อ่า อ่าโอเค โอ้ยผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะว่าจะ อืม อันนั้นยังไงนะ หนึ่งปีต่อไป ต่อไปไม่ต่อไป อืม อ๋อคิดออกแล้วคุณก็กินไปเลยสิครับ เดี๋ยวสมองมัน มันแบบขับเคลื่อนให้กลายเป็นขนมปังเอง ฮะ คือ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้สิครับ คุณลองกินเกลือดูสิครับลองกินมะนาวก็ได้นะครับแป๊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 บเฮ้ยกลายเป็นชาเขียวไปแล้วอะตอนนี้เขียวปีเลย อ้วกใช่ไหมเมื่อกี้ คนตอบคนต่อไปตอบ ต่อไป ต่อไป ทำไมช่วงนี้ผมชอบพูดว่าต่อไปอ่ะมันต้องต่อไปไม่ใช่เหรอ นี่ หันคำว่าทอไป นี่เขาเอาแบบรูปมาทำจริงเลยนะเนี่ย ปรับ พร้อมกับ พร้อมกับสิ่งนี้ ปกรีปกรูนแอะ ไม่มีมารยาท เอาไป อืมคุณนี่ดีไหม อาจจะกดไปแล้วอะ กดเลยนะ โอ้ขอโทษ เอาตัวรับแสงมา <laughs> ขอหั่น ครับ แล้วก็ หั่นตรง นี้ ตรง นี้ แล้วก็นี่ จากนั้นก็ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงกลาง ต้มยำแครอท เออ คุณจะทำต้มยำแครอทหรอครับ แต่นี่มันไม่ใช่ต้มยำนะครับ เอาแตงโมมาทำ ก็ น้ำ นี่ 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 จะ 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 นี่ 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 แล้วก็หั่น หั่น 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 อืม ต้องขอใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า เพราะว่าทางเรานะครับ ก็จะหั่นให้มันละเอียดนะครับทุกคน แล้วต้องหั่นให้มันละเอียดนะครับ รออีกสัก แป๊บหนึ่งแล้วกันนะทุกคน นี่คือเสียงตอนระหว่างการหั่นชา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  ชา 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 หั่นเสร็จเรียบร้อย โอ้พร้อมเอาไปทำต่อไป หั่น ก็จริงแล้วมันเหลืออีกเยอะนะ แต่มันกระเด็นออกไปหมดเลยอะ โอเค <laughs> เรื่องนั้นเราไม่ซีเรียส วันนี้เราจะทำสลัดให้คุณนะครับ สลัดที่แบบ แปลว่า นั่นคนละสลัด ขอทำสลัดแป๊บนึง คนละสลัดแล้วโอ้ โอเค หั่น แล้วก็หั่นตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก พัน อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ด้วย อ่า อ่า โอ้โห กระเด็นหมดเลย ทำไมสลัดเราแบบว่า ไม่ค่อยมีแบบความหวานเลย มันต้องเพิ่มความหวานของสตรอเบอรี่ ตรงนี้ออก หั่นเด็ดใบออก ปรับ แล้วก็แบบหั่น ทำไมมันแข็งจังเลย เฮ้ย ปรับ อ้าว แครอทกระเด็น ระวังแทงปากนะครับ แทงปาก คุณลองกินให้หมดนะครับ มันก็จะอร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณใส่ใจในการกินนะครับ มันก็จะอร่อยมากเลยนะ กินอีกครับ กินอีก กินอีก แล้วก็กินอีก ตรงนี้อีกนะครับ อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ อ่า อันนี้อีก แล้วก็กินอันนี้ แล้วก็กินอันนี้อีก แล้วก็อันนี้ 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 อ่า แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ มันไม่อร่อยหรอครับ คุณ มันมีประโยชน์ เอาคุณกินไปแล้วนะ อุ๊ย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 อย่าไอมาทางผม โอ้ ขอเพิ่มสีสันสีเหลืองให้หน่อย ไม่หน่อยแล้วตอนเนี้ย ลายเลย เราขอเพิ่มความเป็นศิลปะนะครับ ศิลปะหรือศิลปะครับคุณ อืม กินเข้าปากไปเลย กินเข้า โอ๊ยโอ๊ยกินผิดอัน ขอโทษกินผิดอัน กินไหม มันไม่ชอบเหรอ งั้นก็เอาเข้าอันนี้ก่อน ไม่ต้องทำอะไรมันก็สุกได้ นี่ชนไป ชนเนยไป น่าจะอร่อยสำหรับคุณนะครับ มั้งนะครับ อ้าว คุณไม่ชอบเห็ดเหรอ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย